ลดน้ำหนัก 5 กิโล ภายใน 21 วัน โดยไม่ออกกำลังกายเลย แถมกินอิ่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สีค่ะ จากเพจกินอิ่มก็ผอมได้ค่ะ อ้วน อ้วน ใครๆก็ว่าค่ะ อันนั้นไม่สำคัญเท่ากับตัวเราเองเจ็บรองช้ำค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมา เวลาเท้าเหยียบลงพื้น เราจะต้องร้องเพลง โอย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 ทุกวันค่ะ จนตัดสินใจว่าต้องลดน้ำหนักค่ะ ก็เริ่มเลยอดอาหารจำกัดการกิน มื้อเย็นไม่กิน มื้ออันนี้ไม่กิน มื้อนี้กินนิดเดียว สุดท้ายตะบะแตกค่ะ เพราะเราทนความหิวไม่ได้ ก็กินก่อนกินก่อน พรุ่งนี้ค่อยลดใหม่ ก็ไม่สำเร็จนะคะ ก็ไปพึ่ง อาหารเสริม ยาลดน้ำหนัก กาแฟลดน้ำหนัก ก็ไม่สำเร็จอีกค่ะ เขาบอกว่าให้เราออกกำลังกาย ก็ได้ค่ะ ฟิตเนสก็ไปไม่ได้ในยุคโควิด สวนสาธารณะก็ไม่ไหวค่ะ อยู่บ้านกระโดดตบก็ไม่ work เพราะเราเจ็บน้ำหนักตัวเยอะเจ็บขาค่ะ ก็เลยถอยลู่วิ่ง ตัดสินใจถอยลู่วิ่งค่ะ ความอยากผอมค่ะ เขาบอกว่าเวลาวิ่งให้ดูหนังไปด้วย ดูหนังหนึ่งเรื่องจบ ก็วิ่งได้ประมาณ 40 นาที 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ได้ เราก็ขึ้นไป ค่อยๆเดิน ค่อยๆวิ่งค่ะ วันหนึ่งดังกึกค่ะ ไม่ใช่เครื่องพังนะคะ เข่าค่ะ เข่า ข้อเข่าเสื่อมเริ่มต้นมาค่ะ ตามด้วยเอ็นข้อเข่าพลิก ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ลู่วิ่ง แต่ยังโชคดีนะคะ ที่เรามาเจอวิธีการทานอาหารแบบถูกวิธีทำให้เราสามารถลดน้ำหนักลงได้ 5 กิโลภายใน 21 วัน แถมลดลดไปลดมา รองช้ำหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะตื่นเช้าเราไม่ได้ร้องเพลงโอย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 แล้วค่ะ ก็เลยอยากแชร์เรื่องราวดีๆ ข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการทานอาหาร อย่างถูกวิธีทำให้เราสามารถลดน้ำหนักลงได้ ไว้ให้เพื่อนๆ เผื่อบางคนที่มีปัญหานะคะ อันนี้คือประสบการณ์ตรงที่เราทานอาหารแล้วสามารถลดลงได้นะคะ ไว้คลิปหน้าเราจะมาบอกเล่าเรื่องราวข้อมูลดีๆนี้ให้กับเพื่อนๆ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ